สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราพาไปทำ quest แหวนแปลภาษาแล้วนะครับคลิปนี้เราจะมาทำ quest กันต่อเพื่อให้เข้าดันได้นะครับซึ่ง quest ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสอง quest ซ้อนกันนะผมแต่ไม่ต้องทำจบก็ได้นะผมทำถึงขั้นตอนหนึ่งมันก็จะเข้าดันได้แล้วนะฮะ quest Sapha's Visit นะผมแล้วก็อันนึงคือ Doha Secret Order นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Sapha's Visit ก่อนนะครับ ให้ไปคุยกับเบนนะครับผมวิธีมา New World นะครับผมก็บอกไปแล้วในคลิปแหวนแปลภาษานะครับผมเพราะถ้าไม่ผ่านอันนั้นมาก่อนเนี่ยก็ทำอันนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมเพราะมันต้องมีนี่ครับแหวนแปลภาษาครับผมใส่เข้าไปก่อนได้เลยนะฮะนี่คุยกับเนี่ย Expedition นะครับผมการ์ดเบนหรือว่าคนนี้ก็ได้ครับผมคุยไป นะฮะปึ๊บปึ๊บเขาบอกว่าเอ้ยจะมีคนมาหานะครับผมดังนั้นก็ stay silent and listen นะครับผมก็คือยืนไปยืนฟังไปเงียบๆนะฮะเขาก็จะบอกว่าให้เข้าไปคุยกับอานิโลอาริอาริโลนะครับอ่านชื่อยากเหลือเกิน อ่ะการ์ดคนนี้นะครับผมปึ๊บ คุยนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับผมการ์ดก็บอกเฮ้ยให้ไปคุยกับทหารชั้นสอง อ่าคุยกับคนนี้ครับผมทหารก็บอกว่านี่ข้าผ่านแล้วนะเข้าไปได้เลยนะครับ เข้ามานะผมก็จะเจอกับนี่ครับ ซาร่านะผม ซาร่าเดอะมานุก นะครับบอกว่าจะพูดถึงดินแดนหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็คุยอีกหนึ่งรอบนะครับ enter รัวๆนะฮะแล้วก็คุยอีกหนึ่งครั้งนะครับผมปุ๊บ เรียบร้อยครับผมอ่ะจนขึ้นว่าได้รับ quest ใหม่นะฮะ นี่ครับ Invasion from Farah ซาร่าซาป้าดิเอออ่านชื่อยากจริงชื่อไม่ใช่ภาษาทั่วไปที่เราได้ยินกันนะครับจากนั้นเราก็จะไปเมืองมานุกกันนะฮะออกไปนะครับผม เราจะไปเมืองมานุกกันนะครับ ออกขวาไปสองแมปนะฮะ โอ้ยลืมไปทางด้านขวานี่มันวิ่งไม่เคยไปได้เลยนะครับผมต้องเดินเอานะฮะไอ้ตรงเห็นสีหิมะนั่นไหมนะครับผมก็คุยกับกาดเหมือนที่เราไปทำ quest แหวนแปลภาษานั่นแหละแล้วก็ได้ออกไปข้างนอกนะฮะนี่ครับคุยกับกาดปุ๊บปุ๊บกาดขอทางหน่อยนะฮะไปขวาอีกหนึ่ง map นะครับระวังด้วยนะครับผมดุเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ มันคือแมนทาโกล่าร่างอัปเกรดนะครับอัปเกรดให้เก่งขึ้นเยอะเลยด้วย ปึ๊บมาตรงนี้แล้วก็ลงครับผม warp จุดแดงๆด้านล่างนะฮะโอ้โห Cat Hand Agent ตรงนี้ก็มีลุงงี้ warp มาดีกว่าอ่ะเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผมให้ไปที่ขวาล่างอ่ะใกล้ๆจุดเหลืองๆนั่นน่ะนะฮะ คุณพระช่วยต้องเดินเอาเหรอนี่ มี quest bounty board ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูซิมีอะไรบ้าง Badium Golem อ่าเราไปก่อนเราไปก่อนเผื่อได้ค่า โอเคเข้าไปด้านในนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับเมื่อเข้ามานะครับผมให้เดินเข้าไปด้านนี้นะครับ เลี้ยวขวาไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ไปทางซ้ายครับปุ๊บจะเจอคนนี้ครับผมกาดอวแลนนะฮะ คุยกับเขานะครับ เขาก็จะเป็นคนแบบเปิด member ให้เรานะครับผมเพื่อเข้าดันได้นะฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินออกมานะครับออกไปด้านนอกออกไปด้านนอกอ่ามีคนใจดี เอ บี ให้นะครับผม ไปครับออกขวานะครับผมเห็นจุดแดงๆนี่ครับผมก็คุยกับกาดคนนี้นะครับผม Enchant Manager นะครับผมเรียกว่า yes นะครับเขาก็จะให้เรานะผมที่นี่คือดันสกาลาบ้าชั้นหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือ quest จบจบ quest สำหรับการเข้าดันชั้นแรกแล้วนะครับผม อ่ะคือถ้าใครแบบไม่ทำ quest ต่อหยุดแค่นี้ก็ได้ครับผมอันนี้เป็น quest เข้าดันชั้นแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ quest ดันชั้นสองต่อแต่เดี๋ยวก่อนครับผมไหนๆทำแล้วนะฮะไปครับไปให้สุดนะฮะเราก็เห็นจุดแดงๆตรงขวาล่างใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมจะทำ quest อันนี้ให้จบนะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปครับผมเข้าไปเลยเข้าออกขวาไปเลยนะครับเราจะไป เอล มันชื่อว่าอะไรนะเอลดิคัสเทสนะฮะ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับผม นะไหนๆก็ทำแล้วไปให้สุดนะครับผมคือถ้าทำ quest จบเนี่ยเราจะได้ อ่าของอันนึงที่กดปุ๊บแล้วจะจะได้ warp มาเอลดิส ชื่ออ่านยากจังวะ เอลดิส เอลดิสคัสเซตเอลดิคัสเทสโอ้ มันอ่านว่าอะไรเนี่ยเมื่อออกมาจากด้านนี้นะผมให้ขึ้นไปด้านบนตรงจุดแดงๆนะครับอ่ะคุยกับกาดนะครับผมปุ๊บ กาดเขาก็จะให้เราเข้าเมืองได้นะฮะพอเข้ามานะครับผมให้ตรงขึ้นไปเลยจุดแดงๆด้านบนนะฮะ แดงสุดด้านบนนั่นเลยครับผมเดินกันยาวๆนะฮะถ้าใครมีสัตว์ขี่ก็สบายหน่อยครับผมช่วยเร่งความเร็วได้นะฮะของผมไม่มีนะฮะ เดินกันไปสิครับยาวๆนะครับผม นะแล้วก็เดินเข้าไปอีกนะผมไปให้อยู่ตรงเรียกว่าเนี่ยกลางๆบนๆของแมปนะนะฮะ เข้ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับผม Adventure Craig นะฮะแล้วก็เรียกว่า Register as Adventure คือสมัครเป็นนักผจญภัยนะครับ เรียบร้อยครับผมได้ Light of Eldis Eldis Casses Eldis Casses นะฮะ อ่าเป็นไอเทมสวมใส่นะผมผูกติดกับตัวละครนะครับสามารถใช้ skill นะผม To Eldis Casses ได้นะผมสามารถ teleport ได้นะฮะ ลองกดซิ กดปุ๊บ ชิง เป็นยังไง โอเคนะครับ เราก็ไปทำ quest ไอตัวโดฮา Secret Order ต่อนะครับผมเป็น quest เข้าดันชั้นสองนะครับ ไป quest โดฮาก่อนอื่นคือโดฮามันเริ่มที่เอ่อ mid camp นะครับผมอย่างนั้นต้องกลับไป mid camp ก่อนนี่ครับ กดมาฮะ เดินมาครับผมปุ๊บ เราจะไปหาโดฮากันนะฮะ โดฮาเขาจะมีงานให้เราทำดีจริงๆ เดี๋ยวเซิร์ฟไทยก็มีไอ้ลูกศรนี้นะผมเป็นระบบ navigation นะฮะ นี่คุยกับโดฮาครับ โอเค ข้ามาหาผู้เชี่ยวชาญนะครับผมรัวรัวรัว Who did this? ใครมันทำอย่างนี้เนี่ย อ้าว กดผิดแล้วเนี่ย What a cat อ้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้ quest มาแล้วนะฮะ แล้วก็นะครับผม นั่นแหละคุ้มค่าแหละนะฮะ ใส่ไอ้แหวนนี่นะผม หรือว่าถ้าใครไม่ได้ทำ quest ให้จบแบบผมนะฮะ ก็เดินเอานะครับผม หรือไม่ก็ใช้ warp แมวเอานะฮะ warp แมวไอ้ตรงแมวสีขาวอะนะครับ แล้วก็ไปที่เมืองไอ้เมืองเนี้ย เอลดิสเคต หรือว่ามันมีติด cooldown ด้วยเหรอ โอ้โถชีวิตลำบากจริง อ่ะนี่ใช้แมว teleport ก็ได้อ่ะ ไป มานุก มานุกเสร็จก็ไป นี่ครับ เสียอีกสองหมื่นนะฮะ โอเคทางเข้า อ่ากาดเข้าเมืองหน่อย เอ้า ลืมใส่แหวนแปลภาษา แป๊บแป๊บ อ่ะ กาดขอเข้าเมืองหน่อย อ่ะ จากนั้นนะครับผม เขาจะให้เราไป เอ่อ ไปคุยในผับนะฮะ นี่ผม ผมมี navigation มาแล้ว สบายสบายนะฮะ เดินตาม navigation ตามลูกศรไป มันพาไปไหนแล้วก็ไปนะครับ ไปครับผม กระดึบกระดึบไป มันออกมาทางซ้ายล่างนะฮะ เลี้ยวมานะครับ ชึบ เฮ้ย ตรงนี้มี bounty board ด้วย โอ้ ฮันออนะครับ ได้ฮันหรือเปล่าไม่รู้ แต่รับไว้ก่อน ออกมาทางด้านขวานะครับ แบบนี้ จะมีลิฟต์นะครับผม กดลิฟต์นะฮะ เรียกว่าผับนะฮะ พอถึงผับปุ๊บ คุยกับนี่ครับผม เชนะครับน้าเช โอ้น้าเชน้าเชแม่งโคตรคิ้วเลยนะเช โอ้โห เสียสถาบัน assassin หมด โอ้โหนะ ชมพูแปลนมาเชียว กดเข้าไปครับผม เรียกว่า talk นะฮะ เรียกว่า about other race นะครับผม หรือว่า talk เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์อื่นนะครับ เรียกว่า cat ear อ่า ได้ quest แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผม เราก็จะไปหา เอ็น พี ซี สามคนนะฮะ ไปครับผม อ่า ลงก่อน ลง เอ็น พี ซี ตัวแรกนะครับผม อยู่ตรงกลาง map เลยนะฮะ บอกแล้วครับสบายๆครับผมระบบ Navigation ช่วยได้เยอะมากจริงๆนะฮะระบบนี้แน่นอนว่าต้องเข้าไทยด้วยนะฮะ กระดึบกระดึบมาคนนี้นะครับผมคุยก่อน เรียกว่า อันแรกนะครับผม Race Other ก็คือเผ่าพันธุ์อื่นนะฮะ อ่าคุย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  จากนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับผม ขึ้นไปทางเหนือนะครับผม เป็นตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เรามี navigation นำทางแล้วสบายสบาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะคนนี้นะผมคนที่นั่งอยู่ Talk about cat ear แล้วก็ เอ็น พี ซี คนสุดท้ายนะครับผมอยู่ทางทิศใต้นะฮะ ไปครับ คือพี่แกจะพาเที่ยวเมืองใช่ไหมนะฮะ อ่าเลี้ยวไปเลี้ยวไปนะครับผมผ่านตัวอีเดนไปนะครับ คืออันนี้เป็นเมืองเกี่ยวกับรู้สึกจะเป็นเผ่าพันธุ์ต้นไม้นะผม อ่ามันจะมีแบบอันนี้คือ New World เนี่ยเป็นเมืองที่ อ่ามิติมันซ้อนทับกันนะผมก็จะมีเมืองของหลายเผ่าพันธุ์นะผมมีทั้ง อ่าเมืองที่เป็นเนี่ยมนุษย์ต้นไม้นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงจำไม่ได้แล้วเป็นเมืองอะไรน่าจะเป็นเมืองแฟรี่ป่ะนะครับโอเคนะครับเมื่อคุยกับสามคนครบแล้วนะผมกลับไปคุยกับน้าเชอีกหนึ่งรอบนะครับที่ในผับ เนี่ยผับดูง่ายหน่อยก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปร้านค้าในใน ในแผนที่นะฮะก็เข้ามาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปนะครับไปชั้นนี้ผับ เอ้ากดผิด คุยกับน้าเชนะครับผมปุ๊บเลือกว่า talk นะครับ โอเคจากนั้นครับผมเดินลงไปข้างล่างนะฮะออกไปข้างนอกตึกนะฮะ แล้วไปคุยกับ Cat บี เค นะครับมันน่าจะเป็นแมวแหละชื่อมันก็บอกว่า Cat นะครับ เดินออกมาทางด้านล่างนะครับด้านล่างของเมือง วิ่งมาวิ่งมา ที่นี่ก็เป็นที่เก็บเลเวลด้วยนะฮะ สำหรับใครอยากจะมาเก็บเลเวลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแมลงมุมแมงมุมแมงมุม อ่ะคุยกับ Cat บี เค พิมพ์ว่า Che Special Drink นะครับผม ปึ๊บ โอเคเมื่อคุยกับแมวเสร็จก็เป็นอันว่าเอ้ยเราสามารถเข้าดันของ Scaraba ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าดันกันดีกว่านะผม Scaraba จากแบบนี้คือซ้าย แผนที่ตรงจุดแดงด้านซ้ายนะฮะนี่ครับแล้วก็จุดแดงๆด้านบนเล็กๆเนี่ยนะฮะก็คือทางเข้าของชั้นสอง Scaraba นะครับวิธีเข้าดันนะผมคุยกับคนนี้นะครับปุ๊บ เรียกว่า yes นะครับผม โชคดีนะ อ่าเราก็อยู่ในดัน Scaraba ชั้นสองแล้วนะครับผม อย่างถึกนี่ครับเออเรียบร้อยนะฮะ อี เอ็กซ์ พี อย่างเยอะเลยนะครับโอเคก็เป็นอันจบ quest แล้วนะครับผมทางเข้าดัน Scaraba ชั้นหนึ่งและชั้นสองนะครับก็ quest สำคัญก็คือต้องทำไอ้ตัวแหวนแปลภาษาให้เสร็จก่อนนั่นแหละนะฮะ แล้วถึงจะมาทำ quest ไอ้ Doha Secret ได้แล้วก็ไอ้ Sapha's Visit ได้นะฮะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะผมก็ขอไปเก็บเลเวลก่อนนะดันชั้นสองเนี่ยเหมาะกับคนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะฮะตึงๆนิดๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากถ้ามีของดูดเลือดนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับแล้วก็อย่าลืมเป็น member Kamonway กันด้วยนะครับผมถ้าชอบแล้วก็อยากสนับสนุนผมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ